สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ วันนี้ป้าอรก็ทำเมนูนะคะต้มกบแจ่วเด้อพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้มาเก็บใบขิงไปใส่แจ่วกบเด้อพ่อแม่พี่น้อง ใบขิงใบขิงหอมหอมพ่อแม่พี่น้อง ใบขิงยาผ้าปลูกไว้เด้อค่ะเด้อ เด็ดเอาใบมันเด้อพ่อแม่พี่น้องนี่เด้ใบมัน ใบขิง เอาไปใส่ป่น แจ่วกบมื้อนี่ มื้อนี่ป้าอรก็บ่ได้ใส่เบ็ดเด้อพ่อแม่พี่น้อง ยังเจ็บมืออยู่ มืออักเสบเด้อค่ะเด้อกระปูหนีบมือ เจ็บหลาย นี่เด้อค่ะเด้อ ใบขิงนะคะย่าพาชำไว้ งามงามพ่อแม่พี่น้อง นี่นะคะ สวนหลังบ้านย่าพา ใบผักสะแงงหน้าพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ต้นหอมนะคะต้นหอมป้าอรชำนะคะต้นหอม เป็นหอมแบ่งนะคะคุณ เอฟ ซี แต่ป้าอรไม่ใส่นะคะไม่ใส่ป้าอรใส่ใบนี้นะคะแทน ลุยสวนตอนกลางคืนนะคะคุณ เอฟ ซี นี่ก็จะใส่นี่ด้วยนะคะคุณ เอฟ ซี นี่ค่ะ ใบผักแพ้วพ่อแม่พี่น้องใบผักแพ้ว นี่นะคะหอม อันนี้หอมบัว หอมบัวแบ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าอรชำ ก็มีสองกระถางนะคะนั่นค่ะกระถางหนึ่ง ก็ได้ ได้หัวผักหอมมาจาก เอฟ ซี นะคะเนาะป้าอรก็ยังชำไม่หมดป้าอรก็เลยเอามาชำไว้ใส่ป่นใส่แจ่วนะคะ ก็พอใส่ป่นใส่แจ่วแล้วนะคะคุณ เอฟ ซี แต่ป้าอรเลือกเอาใบนี้นะคะไปใส่ป่นกบ นี่ค่ะ ผักแพ้วพ่อแม่พี่น้อง กับใบผักขิง มันจะเข้ากันดีพ่อแม่พี่น้องดับ ดับข้าว ดับกลิ่นข้าวเนาะค่ะเนาะ ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน มาล้างก่อน นี่ค่ะทุกคน กบที่ป้าอรต้มเสร็จแล้วนะคะก็พร้อมที่จะป่นแล้ว นี่นะคะหอมป้าอรล้างแล้วก็มาซอยซอยแล้วนะคะ เตรียมเพื่อที่จะใส่ป่นกบ อันนี้เมนูที่สองเด้อพ่อแม่พี่น้อง หนึ่งหอยแมงภู่พ่อแม่พี่น้อง ของโปรดย่าพานะคะ ป้าอรซื้อมาห้าสิบบาทเด้อค่ะเด้อโลครึ่ง สามโลร้อยเพิ่นขายป้าอรก็ซื้อมาโลครึ่งย่านกินบ่เบิดพ่อแม่พี่น้อง ก็โอเคนะคะเมนูกับข้าว นี่นะคะแจ่วกบ ป้าอรก็ทำเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ก็มีลวกนี่นะคะ ลวกดอก ดอกหมักลิ้นไหมพ่อแม่พี่น้องย่าผ้าเพิ่นจาก เป็นดอกของหมักลิ้นไหมเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อคนไทยก็จะฮ้อง หมากสีฟ้าเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็โอเคนะคะพร้อมเสิร์ฟแล้ว เมนูกับข้าวแลง ปู่ผ่องย่าพา อันนี้ก็ผักผักกันจองพ่อแม่พี่น้อง ลวกดอกลิ้นไหม คนไทยฮ้องหมากลิ้นฟ้าเนาะ หมากสีฟ้าเออ ฮ้องบ่คือกันพ่อแม่พี่น้องเลย มาเด้อมาเด้อ หนึ่งหอยแมงภู่ฮ้อนๆแจ่วก็แซ่บแซ่บ แจ่วส้ม แจ่วกบก็แซ่บ มาเด้ออีโพเอ้ยลงมากินข้าว อันนี้ก็ตำบักทั่วพ่อพี่น้องตำบักทั่ว ตำบักทั่วให้ ปิ้งปลาดุกพร้อมเด้อพ่อแม่พี่น้องปลาดุกสองตัว ก็ทอดหมูเด้อค่ะเด้อ ทอดหมูป้าอรทอดให้ปู่ผ่องกินมื้อเที่ยง กับตำบักทั่ว ปิ้งปลาใหม่ๆเลยฮ้อนๆเลยแม่กิน เป็นได้ได แซ่บอยู่บ่หอยแมงภู่ฮ้อง เอฟ ซี กินข้าวนำแน่
มา กินข้าวป่นกบแน่นี่ เออ
กินข้าวแซ่บแล้วบ่
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่โอ้ เดี๋ยวไปเอาพัดลมมาอีโพก่อน อีโพเราฮ้อน กับข้าวหลายได้มื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปิ้งปลาฮ้อนๆปิ้งปลาดุกโพ ปลาดุกสองตัว นอกอยู่ในโอ่งก็เลยปิ้งให้ มื้อนี้ มาเด้อมาเด้อกินข้าวแลงนำปู่นำย่า หมากไหม้ก็ จะแนวแซ่บๆบักแอปเปิ้ล บักแก้วมังกร ฝานใส่จานให้ โอ้พากันแซ่บผักแล้วเดี๋ยวขออนุญาตไปเอาผักมาอีกก่อน แซ่บบ่กินข้าวเบะ บ่ ยังอยู่สองตัวกบ ไว้ทาลูกหลาเจ้า ไว้ทานางแม่ม บ่ได้ไปใส่ได้มือในเจ็บมืออยู่กระปูหนีบมือมือบวมอยู่ ก็เลยบ่ได้ใส่ ก็ขอบคุณนะคะคุณ เอฟ ซี ดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ปู่กับย่าก็กินข้าวอย่างอร่อยอร่อยนะคะ วันนี้จัดเมนูนะคะสองสองสามเมนูนะคะกับข้าวเยอะเลยนะคะ โอ้ทอดหมูขายดีขนาดเลย ยังเด้อหอยก็ได้ยังหลายแฮะโอ้ผักก็ได้ กินไป
วันหัวไปก่อน
ถ้ากันกินแซ่บพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสองตายาย อืม แซ่บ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  อิ่มแล้วบ่เบะ อิ่มแล้วบ่หรือว่าน้ำรองลงซื่อๆบ่โอ้
อิ่มแล้ว
เทใส่เลยข้าวนะคอยว่าสิไปต้มเอาไปให้ไก่อยู่ ข้าวก็เทใส่ถังมันมันเหี่ยเขาก็เลยกวดกวดไปใส่จาน พอเสียไปเทใส่ถังโอ้ยว่าสิเอาไปเทให้ไก่อยู่ ปู่กับย่าก็อิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวป้อนก็จะกิน กินต่อเลยนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ โอ้กินอย่างอร่อยอร่อยเลย ดูผักนะคะผัก